สวัสดีครับผม ช่องพระบ้านดีๆนะครับ สวัสดีกับเช้าวันพฤหัสที่ 28 เดือนกันยานะครับ 2566 คลิปนี้ออกวันพฤหัสที่ 28 นะครับ เดือนกันยา 2566 พอดีผมมีพระวังหลังนะครับ มาแบ่งปันในราคาองค์ละ 350 บาท 350 บาท ทั้งรายการเลยนะครับ ทั้งคลิปเลยทุกรายการเลยนะครับ ทั้งคลิปเลยนะครับ แบ่งปันได้เลยนะครับ นี่เบอร์โทรแล้วก็ ID Line อันนี้เป็นพระวังหลังนะครับ ที่ เจ้าของเขาบอกว่าการจัดสร้างนี่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นในวาระสำคัญของวังหลังนะครับ นี่ แล้วก็มีการปลุกเสกนี่ เกจิอาจารย์นี่เยอะมากนะครับผม ก็แบ่งปันได้เลยนะครับ ในราคาองค์ละ 350 บาท มาปิดตามหมายเลขนะครับ ปิดตามหมายเลขเริ่มเลยนะครับ องค์ที่ 1 นี่เป็นสมเด็จเครื่องประดับนะครับ วังหลัง นี่ เป็น <coughs> เนื้อผงนะครับ เนื้อผงที่เหมือนพระสมเด็จมากๆเลยเห็นไหมครับ แห้งเก่าเห็นไหมครับ นี่องค์พระนี่โอ้โห นี่นะครับ แห้งเก่ามากนะครับ ก็ปิดตามความชอบนะครับ ท่านได้รู้ปิดนะครับ ไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับ ชื่นชอบก็ปิดนะครับ ในราคา 350 บาทนะครับผม ทุกรายการเลยมา นี่รายการที่ 1 นะครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ เนื้อผ้านี่สวยๆเลยนะครับ นี่แห้งเก่าเหมือนพระสมเด็จเลย นี่ สมเด็จโตเป็นประธานพิธีนะครับ ปลุกเสกนี่เขาบอกใหญ่มาก นี่ในวาระสำคัญนะครับ ก็ลองดูนะครับ หมายเลข 1ครับผม นี่นะครับ แห้งๆเก่าๆมีเครื่องประดับอย่างนี้ หมายเลข 2ครับ นี่นะครับ แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เนื้อผ้านี่ดีนะครับ แห้งเก่ามาก นี่หมายเลข 2นะครับ ก็หมายเลข 3ครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ เนื้อผ้านี่เหมือนสมเด็จเลยนะครับ เหมือนพระสมเด็จเลยนะครับ แห้งๆเก่าๆ นี่ครับผมครับ มีความเก่านะครับ มีความเก่า ก็ประดับได้สวยมากนะครับ นี่ หมายเลข 3นะครับ หมายเลข 4ครับ ครับ สวยงามมากนะครับ หมายเลข4นะครับ <coughs> หมายเลข5ครับ นี่นะครับผม เห็นไหมครับเนื้อนี่สวยมากเลยนะครับแห้งเก่ายุบยุ่นแยกนี่สวยๆเลยนะครับเครื่องประดับก็สวยนะครับ วาระสำคัญนะครับวาระใหญ่ด้วยนะครับ หมายเลข5หมายเลข6ครับ นะครับสวยนะครับสวยงามมาก ยุบย่นแยกนี่ดีเลย หมายเลข6นะครับเอาตามภาพนะครับตามภาพก็ปิดตามหมายเลขนะครับถ้าบอกพิมพ์บอกอะไรนี่ผมแย่มากแย่เลยนะครับ นี่เบอร์โทรข้างล่างนะครับแล้วก็ ID Line ข้างล่างนะครับผมเพิ่มเพื่อนก็เพิ่มเพื่อนด้วย ID Line นะครับนี่แล้วก็ พิมพ์ปิดมา ตามหมายเลขเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปกลับไปนะครับ นี่หมายเลข7นะครับองค์นี้ แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ
เกี่ยวอะไร มองเหมือนมอง
นะครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8ครับ นี่ สวยๆเลยนะครับเนื้อพระนี่แห้งๆเก่าๆเลยนะครับ มีประดับด้วยนะครับพวกนี้ไม่ดำนะครับนี่ไม่ดำนะครับผมก็แปลกอยู่นะครับนี่ น่าจะเป็น ทองโบราณนะครับ ทองวังสะพานมั้งมีคนเคยบอกผมว่าไม่รู้นะครับไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับเอาดีกว่าเอาตามที่ความรู้ดีกว่าใครรู้ดีกว่านี่หมายเลข8นะครับแต่พระสวยแค่นั้นเองครับผมเนื้อเก่าเนื้อสวยแห้ง หมายเลข8ครับ หมายเลข9ครับผม นี่คือแบ่งปันนะครับนี่คือแบ่งปันนี่สวยๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับพิมพ์พระเป็นสมเด็จนะครับแล้วก็มีประดับ เป็นวังหลังนะครับวังหลัง ปิดตามหมายเลขนะครับในราคา350 บาทนะครับผม นี่ หมายเลข9ครับ หมายเลข10ครับ นี่นะครับแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลย นี่เป็นนาคปกนะครับเป็นนาคปกเห็นไหม สมเด็จนาคปกนะ นี่มีพญานาคด้วย สวยนะครับนี่เนื้อนี่แห้งไหมครับเนื้อนี่ เหมือนพระสมเด็จเลยนะครับ นี่แห้งเก่านะครับโอ้ นี่หมายเลข10ครับ หมายเลข11ครับผม แห้งเก่าเลยนะครับ หมายเลข11แล้วหมายเลข12ครับ นี่เนื้อพระเป็นไงครับโอ้โห ประดับแล้วก็สวยเนื้อนี่แห้งเก่ามากเห็นไหมครับ นี่ถ้าเป็นสมเด็จนี่ มันโอ้โหผมว่า แย่งกันเลยแล้วครับเนื้ออย่างนี้ นี่หมายเลข12นะครับ หมายเลข13ครับ เห็นไหมครับเนื้อโอ้โหเนื้อผ้านี่ดีสวยงามมากนะครับ นี่ ประดับด้วยนะครับเป็นของวังหลังนะครับผม นี่ เลข13นะครับ หมายเลข14ครับ นะครับ นี่อยู่เนื้อผ้านะครับสวยงามมากนะครับ ประดับด้วยสวยด้วยนะครับนี่รอยยุบรอยย่นรอยแยกเห็นไหมครับเก่าแห้งนะครับ นี่ หมายเลข14นะครับผม หมายเลข14ครับ หมายเลข15นะครับเป็นรูปสมเด็จโตนะครับมันนั่ง นี่ หมายเลข15นะครับ
ถอยตรงนั้นเขาก็ถอยได้
หมายเลข16นี่เลยนะครับหมายเลข16นะครับเก่าๆแห้งๆสวยอย่างนี้เลย เป็นพระสมเด็จวังหลังนะครับ สร้างในวาระสำคัญเลยนะครับวาระใหญ่เลยแหละสำคัญของวังหลังนะครับ เคจินี่ตามที่ท่านคุยนะครับ มาทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับ นี่ หมายเลข16ครับ นี่ หมายเลข16แล้ว หมายเลข17ครับ นะครับเนื้อผ้านี่แห้งเก่าเลยนะครับ ถึงยุคเลย ครับผม หมายเลข17นะครับ นี่ปิดตามหมายเลขเลยนะครับหมายเลข18ในราคา350 บาทครับเบอร์โทรข้างล่างนะครับแล้วก็ ID Line เดี๋ยวดูภาพเพิ่มเติมก็ ID Line นะครับปิดทาง LINE ง่ายที่สุดนะครับเพราะบางทีโทรเข้ามามันจะซ้อนกันมันก็ไม่ได้รับนะครับบางคน ครับผมและข้อดีของทาง LINE นะครับผมจะถ่ายรูปกลับไปด้วยนะครับผม ถ่ายรูปกลับไปด้วยครับ นี่ หมายเลข18นะครับ หมายเลข19ครับผม แห้งเก่าสวยงามนะครับ แห้งเก่าๆเลยนะครับสวยงาม หมายเลข19หมายเลข20ครับ นี่เห็นไหมครับ เนื้อผ้านี่สวยงามมากแห้งเก่านะครับประดับด้วย ทองโบราณด้วยนะครับเม็ดทองเม็ดพลอยเม็ดหินเม็ดสีแดงดำเขียวอะไรก็เยอะแยะไปหมดนะครับสวยงามครับเป็นสมเด็จวังหลังนะครับเครื่องประดับ นี่ประดับสมเด็จวังหลังประดับเนาะอย่างนี้ไม่รู้เขาเรียกยังไงแต่ท่านว่าเรียกอย่างนี้แหละพระสมเด็จประดับวังหลังนะครับ นี่สมเด็จวังหลัง แบ่งปันนะครับแบ่งปันพุทธคุณนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเกจิมาทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับงาน วาระสำคัญสำคัญหนึ่งแต่ก็จำไม่ได้นะครับ แก่แล้ว90นี่ ว่าท่านก็คุยมานะครับก็คุยมา หมายเลข18แล้วนะครับ20หมายเลข20นะครับหมายเลข20หมายเลข21ครับ แห้งๆเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่ หมายเลข22 <coughs> นี่เลยนะครับ นี่22นะครับ23นะครับเนื้อผ้าเก่าสวยมากนะครับ นี่ ปิดตามหมายเลขเลยนะครับในราคา350 บาทนี่หมายเลข23นะครับ หมายเลข24ครับ25ครับ เก่าๆแห้งๆสวยๆนะครับเป็นสมเด็จวังหลังนะครับ สร้างวาระสำคัญนะครับพิธีใหญ่มาก25นะครับนี่26นี่นะครับเนื้อนี่ยุบย่นแยกแห้งเก่านะครับ นี่ปิหมดแล้วนะครับ ความเก่านะครับแล้วก็ประดับด้วย ทองโบราณอีกนะครับคุ้มครับ ในราคา350 บาทนะครับ26คุ้มมากๆนี่27นะครับนี่ อันนี้ไม่ลอกไม่ดำแล้วนะครับทองนี้เป็นทองโบราณนะครับไม่รู้ทองที่ไหนนะครับเห็นมีคนเคยบอกผมว่าใช้ทองบางสะพานนะครับมาทำ ใครมีความรู้ก็แชร์แบ่งปันกันไปนะครับนี่ ดูเนื้อพระก่อนครับความแห้งความเก่าเห็นไหมครับ27นี่เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรแล้วก็ ID Line 28ครับ นี่เป็นสมเด็จโตนะครับเนื้อว่าเนื้อ เป็นเนื้อผงนะครับนี่ มวลสารเยอะครับอัดแน่น นี่ เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ แห้งๆเก่าๆแล้วก็ประดับด้วยสวยมากนะครับ นี่28 29ครับ นี่โอ้โหประดับได้สวยมากนะครับเต็มนิกัดเลยเต็มคาราเบลเลยนะครับ นี่เนื้อนี่แห้งเก่านะครับ นี่29 30นี่30นะครับ31ครับ แบ่งปันนะครับแบ่งปันทุกรายการนะครับเป็นพระสมเด็จ วังหลังนะครับเครื่องประดับนะครับ นี่ปลุกเสกวาระสำคัญมากนะครับไม่ใช่ปลุกเสกจัดสร้างในวาระที่สำคัญนะครับไม่รู้วาระอะไรนะครับท่านก็ แก่แล้วนะครับได้มา จาก พ่อจากอะไรนะครับเก็บไว้ เคยคุยให้ฟังนะครับ ก็มาแบ่งปันนี่ ในราคา350 บาทเอาตามความรู้นะครับท่านได้รู้ ได้เปรียบครับปิดไปได้เลยนะครับผม ไม่รู้ก็ เอาตามความชอบครับนี่ หมายเลข20 31นะครับตรงนี้32ครับ นี่เป็นสมเด็จแล้วก็มีพระด้วยเป็นพุทธซ้อนเลยแต่เนื้อพระเน้นที่เนื้อพระนะครับดูดิครับแห้งเก่ามากยุบย่นแยกเห็นไหมครับ นี่สวยงามครับสวยงาม นี่สวยงามมาก32ครับ33ครับ เป็นปกโพนะครับนี่สวยงามมาก พญานาคนี้9เศียรเลยนะครับ แห้งเก่า นี่ครับ33 34 34นะครับ 35แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับยุ่นยุบย่นแยกเห็นไหมครับเก่าแห้ง แล้วก็ประดับได้สวยมากอันนี้ไม่ดำนะครับทองนี้ไม่ดำนะครับ แบ่งปันได้เลยนะครับในราคา350 บาทพุทธคุณเหลือล้นเลยนะครับพิธี ใหญ่วาระใหญ่ในการปลุกเสก นี่35นะครับ36โอ้โหนี่ประดับเยอะมาก ใส่ซะเต็มคาราเบลเลยนะครับมองได้จะไม่เห็นองค์พระเลยนะครับ แต่ดีนะครับนี่มันไม่ดำนะครับถ้ามันไม่ดำ นี่นานแล้วยังไม่ดำนะครับแต่เนื้อผ้านี่แห้งเก่าเลยนะครับยุบย่นแยกเลย นี่36 37นะครับ โอ้นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนี่แสดงว่า พิธีนี้ต้องมีหลวงพ่อเงินมาด้วยนะครับ หลวงพ่อเงินนั้นบางคลานนะครับนี่ครับ นี่ผมจำได้เลยมีพระ1 2 3 4 5เป็นพระเจ้าห้าพระองค์ของหลวงพ่อเงินนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นี่แห้งเก่ามาก แสดงว่าหลวงพ่อเงินต้องมานะครับถึงมีพระท่านด้วยแบบฟอร์มออกมาอย่างนี้นะครับ ก็สมัยก่อนสมัยเก่าโบราณนะครับน่าจะมาหมดแล้วครับ27นะครับ28คราวนี้ โอ้โหนะครับเนื้อยุบย่นแยกแห้งกลับนะครับเนื้อพระ นี่สวยงามนะครับ38นะครับ39ครับ เอาตามภาพนะครับเอาตามความชอบนะครับเป็นพระวังหลังนะครับ เป็นพระวังหลังเป็นสมเด็จวังหลังเพื่อประดับนะครับสร้างในวาระสำคัญนะครับพุทธคุณสูงนะครับ เกจิอาจารย์มาทั่วเลยนะครับสมัยก่อน นี่ แบ่ <coughs> งปันในราคา350 บาทนะครับ ท่านใดรู้ก็ปิดไปนะครับ ไม่รู้ก็เอาตามความชอบนะครับผม นี่39นะครับ40อันนี้มีบางมาแบ่งปันเลยครับดูเนื้อพระนะครับความเก่าความแห้งนะครับ ความยุบความย่นความแยกนะครับแล้วก็มีประดับเข้าไปด้วย นี่ นะครับ หมายเลข40นะครับ40แล้ว41นะครับนี่มีสามเหลี่ยมด้วยผมว่าพิมพ์จักรพรรดิมีคนเคยบอกผมมาแล้วเป็นสามเหลี่ยมผมก็เรียกแต่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม นี่ลองดูนะครับ นี่เนื้อนี่สุดยอดเลยนะครับแห้งเก่ามาก แบ่งปันได้เลยนะครับในราคา350 บาทนะครับผม นะ นี่หมายเลข41ครับ เบอร์โทรกับ ID Line นะครับติดตามหมายเลขนะครับผม หมายเลข32ครับเอ้ย42นะครับ42นี่ สวยงามนะครับ42ครับ43นี่43นะครับสวยงามสวยงาม แห้งเก่ามากนะครับเนื้อพระพิธีใหญ่พุทธคุณสูง นี่43แล้ว44ครับ นี่ น่าจะเป็นแหวกม่านนะครับอย่างนี้นี่ดูทรงจากการประดับเนาะ แห้งเก่าสวยนะครับ แห้งๆเก่าๆนะครับเป็นสมเด็จวังหลังนะครับ วาระปลุกเสกนี่ จัดทำจัดสร้างนี่ใหญ่มากนะครับเขาบอกมีวาระอะไรสักอย่างนะครับในวังหลัง นี่พระเฮจินี่มาทั่วฟ้าเลยนะครับ นี่44 45 45นะครับ นี่แตกลายงาเลยนะครับเห็นไหมครับจะแตกยุบย่นแยกนะครับความเก่านะครับของพระ เห็นไหมครับ นี่เนื้อผ้านี่สวยมากนะครับเก่าแห้ง นี่45นะครับ46ครับ
จะไวได้ยังไงวะคนมันยังไม่เก่ง
นี่46นะครับ
ก็ให้มันไปก่อนสิ แซงมอเตอร์ไซค์มันที่เขา
นี่46ครับ47ครับ แห้งๆเก่าๆเลยนะครับ นี่47นะครับ ความแห้งความเก่านะครับเป็นพระวังหลังนะครับ <coughs> วาระในการจัดสร้างนี่ใหญ่มากนะครับเกจิมาทั่วฟ้าเมืองไทยเลยแบ่งปันนะครับแบ่งปัน เนื้อแห้งก็แห้งเก่าๆอย่างนี้ในราคา350 บาทนะครับทุกรายการเลยปิดก่อนได้ก่อน นี่47นะครับเบอร์โทรข้างล่างนะครับกับ ID Line เพิ่มเพื่อนนี้ก็ ID Line AA5399 ปิดมาทาง Line ผมจะถ่ายรูปกลับไปให้ดูยืนยันนะครับจะได้ตรงกันถ้าโทรมาก็แจ้งชื่อที่อยู่รหัสไปรษณีย์เบอร์โทร มีโอนมีปลายทางนะครับเอาที่สบายใจ สุดท้ายนะครับองค์ที่48เป็นปกโพ นี่เป็นนาคปกเป็นนาคปกนะครับมีพญานาคเห็นไหมครับมี9เศียรเลย สวยงามนะครับดูเนื้อดิครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่แห้งไม่เก่าไม่สวยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ นี่ประดับให้ด้วย รายการที่48นะครับขอบคุณครับมี48รายการนะครับรายการละ350 บาทปิดก่อนได้ก่อนนะครับมีโอนมีปลายทางขอบคุณครับ